ต่อแล้วก็ให้พี่เบิร์ดคุยกับตำรวจต่อแล้วก็ พอดีให้เดย์อะค่ะคอยดูแลพี่เบิร์ดละ ก็มาแท็กมือกันจับมือกันพอดีโมแบบโมขอ
ค่ะ
ความร่วมมือพี่ๆทุกคนจริงๆนะคะ
ค่ะค่ะ
คือโมขอความส่วนตัวให้พี่เบิร์ดเพราะพี่เบิร์ดยังไม่ไหวจริงๆในเรื่องนี้นะคะก็อยากให้ทุกคน
ค่ะ
protect พี่เบิร์ดแล้วก็เห็นใจพี่เบิร์ดนิดนึงว่าพี่เบิร์ด ทำดีที่สุดแล้วในส่วนของตรงนี้นะคะเราพยายามทวงความยุติธรรมให้พี่
ค่ะ
ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ก็อยากให้ ก็ตอนนี้ภาวนาให้ทุกอย่างปรากฏออกมานะคะแล้วก็ ทวงความยุติธรรมความถูกต้องให้พี่ให้ได้มากที่สุดค่ะ
ครับ
เมื่อกี้โมขึ้นไปโมได้เจอทั้ง5คนไหมครับผม
เจอได้เจอ
ไม่เจอค่ะเราไม่เจอเพราะโมไม่อยากให้พี่เบิร์ดเจอด้วยส่วนหนึ่งแล้วโมก็เลยดึงไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ให้พี่เบิร์ดเนี่ยได้คุยกับตำรวจเป็นการส่วนตัวเพื่อที่จะไม่ต้องกดดันอะไรกันมากนะคะก็ขอความเป็นส่วนตัวให้พี่เบิร์ดนิดนึงนะพี่
จริงๆวันนี้พาพี่เบิร์ดมาพี่เบิร์ดจะมา
โมคะเท่าที่เราฟังการแถลงหรือการสอบสวนของพนักงานสอบสวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็มีอะไรที่มันผิดปกติส่วนตัวเราเราคิดว่า แตงโมเขาไม่ได้เป็นอย่างที่
โมไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนี้โม
กติกให้การตั้งแต่ครั้งแรก
เอาความถูกต้องให้พี่อย่างเดียวแล้วโมก็เชื่อในการทำงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ทำงานได้ดีมาก อันนี้โมนับถือจริงๆแล้วก็กระบวนการต่างๆทุกคนทำได้ดีมากโมกราบขอบคุณมากๆจริงๆที่ทวงความยุติธรรมให้พี่ขนาดนี้แต่ก็ นะคะขอความเป็นส่วนตัวให้พี่เบิร์ดแล้วก็กรุณางดแชร์รูปพี่โมเพราะโมเห็น คือ โมจะไม่ confirm อะไรก็แล้วกันแต่รูปอะไรที่ออกมาบอกว่าอันนี้รูปพี่โมอันนี้รูปพี่โมลบเธอค่ะ จำพี่ในแบบที่พี่สวยๆดีกว่านะคะทุกคนขอบคุณมากๆ
ตอนนี้คุณเบิร์ตยังรู้สึกกังวลหรือว่าเรื่อง
วันนี้
ยังรับไม่ได้ยังไม่โอเคนะคะก็โมอยากให้พี่ๆรอให้พี่เบิร์ดโอเคหรือเสร็จงานพี่โมก่อนก็ได้ แล้วค่อย ให้พี่เบิร์ดออกมาพูดเนาะยังไงพี่เบิร์ดก็ ไม่ได้อยากจะไม่คุยกับพวกพี่อยู่แล้วแต่แค่คนเรามันยังไม่พร้อมจริงๆอะค่ะให้เวลาพี่เขาหน่อย
คุณเบิร์ตไม่โอเคจนถึงว่าการไปออกรายการของทั้ง 5 คน
เขารักพี่โมมากอะค่ะเขาถึงไม่โอเคเขาไม่ได้โกรธหรือไม่ได้แค้นใครแต่เขาแค่
โมคะ
เขารักมากจริงๆจ้ะ
พี่ถามนิดนึงตอนนี้5 วันแล้วค่ะคดีตอนนี้เรายังติดใจหรือยังจะฝากหรือยังจะคาดหวังอะไรอยู่ไหมคะ เกี่ยวกับด้านคดี
คือ ความหวังอะเราคาดหวังอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราบอกแล้วว่าเราเชื่อในฝีมือของเจ้าหน้าที่ เชื่อในจรรยาบรรณของแพทย์ทุกคนเชื่อในจรรยาบรรณของเจ้าหน้าที่การทำงานทุกอย่างซึ่ง เท่าที่ได้คุยได้ถามมาก็อยากจะกราบขอบพระคุณมากๆที่พยายามทวงความยุติธรรมให้พี่ของเราในทุกๆทางนะคะขอบคุณจริงๆ
คุณกติกได้ติดต่อคุณฮิปโปมาบ้างไหมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ไปออกรายการเมื่อวานนี้ครับ
ติดต่อค่ะอันนี้ต้องไปถามฮิปโปเองแต่โมรู้ว่าติดต่อค่ะ
แต่จากการที่เราติดตามข่าวการให้สัมภาษณ์ของเขาต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
เรามองแล้วเป็นยังไงบ้างคะจากการที่เขาให้สัมภาษณ์
ค่ะ ก็ แล้วแต่ความคิดของคนนะคะ เพราะว่า โมพูดเลยว่าพวกโม concentrate กับการเอาความถูกต้องให้พี่อย่างเดียว ให้พี่ได้ความถูกต้องก่อนที่เหลือเดี๋ยวว่ากัน
แสดงว่าส่วนตัวของโมตอนนี้คิดว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดมันไม่ถูกต้อง
โมไม่สนใจโมปล่อยให้เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตอนนี้นะคะ เขาจะพูดอะไรเรื่องของเขา เขาจะบอกอะไรเรื่องของเขา เราถือว่าเรารู้ความจริงทุกอย่างหมดละนะตอนเนี้ย
คือตัวโมรู้ความ
เอาเลย อะค่ะอยากพูดอะไรพูดเลย รู้หมดแล้ว จะเล่นอะไรเล่นเลยรู้หมดแล้ว แต่ว่าแค่รอให้ความถูกต้องมันออกมาเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อแสดงว่าตัว
ตามคำให้การ
จบแล้ว
โมรู้ความจริงหมดแล้วทุกอย่างใช่ไหมคะ
ที่เขาบอกว่าเป็น การปัสสาวะเนี่ยยังเชื่ออยู่ไหม
พี่โมไม่ฉี่แบบนี้แน่นอน อันนี้ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเขาอยากจะยืนยันแบบนั้นก็ให้ยืนยันไปไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวความจริงจะปรากฏเองนะคะ
ที่คุณโมบอกว่าคุณแตงโมเนี่ยจะไม่ปัสสาวะในที่ที่แบบไม่เป็นที่เลย เป็นคนที่ปัสสาวะต้องแบบต้องเลือกที่ตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ต้องพี่โมหรอกค่ะ ผู้หญิงที่ไหนก็เป็น
ที่เราบอกว่ารู้ความจริงแล้วนั่นหมายความว่าความจริงที่ว่าไม่ได้ตรงกับที่เขาพูดในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ ต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นคนตัดสิน
แต่ตัวส่วนตัวโมรู้ความจริงแล้วโมไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดทั้งหมด เป็นแบบนี้ไหม
ตอนนี้ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเชื่อไม่เชื่อใครโมอยู่ที่ว่าความจริงตรงหน้าคืออะไร
เอาว่าเรารู้ความจริงแล้ว
โมเชื่อหลักฐานและความจริงที่อยู่ตรงหน้าเรามากกว่าค่ะ
ถ้าวันนี้โมอยู่โมจะอาจจะเจอเขาโมจะอยู่เจอไหมอะหรือว่าไง
ไม่เจอค่ะ
ไม่ขอเจอเลยใช่ไหม
เพราะว่า
ไม่เจอดีกว่า
คะ
หรือมีอะไรอยากจะฝากถามเขาไหมอะเอา
เจอเดี๋ยวบวกนะ
มีอะไร
ไม่เจอนะ ไปทำงานดีกว่า
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถามเขาไหมอะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ถามไม่อะไรแล้ว เพราะว่าก็ เห็นกันอยู่เนาะทุกคนสังคมทุกคนน่าจะตัดสินกันได้แหละค่ะรอความจริงเปิดเผยนะคะ
โมโกรธกติก
ทุกคนใจเย็นๆหน่อย
สำหรับกติกวัน
ให้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างเต็มที่ แต่โมบอกเลยว่าโมขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนจริงๆไม่ฝากแล้วค่ะคุณพี่โมว่าในโลกโซเชียลฝากกันหมดแล้ว
ฝากบอกอะไรถึง5 คนนั้นไหมครับ
<laughs> สำหรับกติกตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างกับเขา
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ ไม่รู้สึกเลย
จะเสร็จเรื่องคดีของโมแล้วยังจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นคนรู้จักกันกับกติกอีกไหม
ว่างเปล่าเลย ไม่ค่ะ ก็จะดูแลในกลุ่มเพื่อนพี่โม เราจะดูแลกันแบบนี้เรื่อยไปฮิปโปแอนนา นุชเดย์ทุกคนต่างๆ ที่ใกล้ชิดกับพี่โม เรายังดูแลเป็นพี่น้องกันต่อไป พี่เบิร์ดก็ยังจะเป็นพี่ชายโมต่อไปค่ะ
แต่จะไม่มีคนชื่อกติก
อันนั้นก็เดี๋ยวว่ากันค่ะ
อย่างที่กติกให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเขาไม่ได้มีความผิดจริง เราก็พร้อมแบบโอเค คุยกับเขานะ
สำหรับกติกเรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวาน
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย
ยังเชื่อว่าเขาโกหกอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ ให้เจ้าหน้าที่เป็นคนตัดสิน ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ให้ความส่วนตัวพี่เบิร์ดหน่อยนะหนูขอนะ
โมจะบวกเลยเหรอ